วันนี้เรามีอันนี้นะคะปลาหมึก ปลาหมึกนี่มาดูนะคะว่าเราจะทำอะไรกิน แล้วก็เอาน้องใส่หม้อนะคะ น้องใส่หม้อไว้ น้องใส่หม้อเสร็จแล้วเราก็ใส่ไวน์ เทไวน์ลงไป bay leaf น้ำมันมะกอก กระเทียมทุบ เกลือ ปิดฝาหม้อทิ้งไว้นะคะ จนกว่าจะสุกค่ะ เปิดไฟ เปิดดู โอ้ กลิ่นหอมมาก เราจะทิ้งไว้สักพักนะคะ หอมอยากให้ได้กลิ่นจังเลย ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาแค่นี้พอ นี่ก็นุ่มแล้วค่ะ นี่นะคะ เราจะมาชิมกัน เรียบร้อยแล้ว เราก็ตัดแค่ชิม ตัดแค่ชิมนะคะ ดู นุ่มมาก นุ่มมากค่ะ อร่อย อร่อยมาก รสชาติพอดี นี่นะ มาชิมเร็ว ชิม นุ่มไหม
อร่อยมากอ่ะ
นุ่มเนาะ แล้วคุณนายนั่งบนเตียงอ่ะ คุณนาย คุณนาย คุณนายมานั่งอะไรบนเตียง ฮะ เป็นไงคะ นุ่มเนาะ อร่อยเนาะ เนี่ยค่ะ ลูกสาวชอบ ก็เลยทำให้ลูกสาวกินนะคะ ทำหม้อเบ้อเลย นางชอบ มันไม่หยาบเนาะ มันกรอบ แล้วก็นิ่มเนาะ โอเคนะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Follow ค่ะ
ขอบคุณค่ะ